นะบัดนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้พากันสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้ว โอกาสต่อไปก็เป็นโอกาสที่บรรดาท่านพุทธบริษัท จะรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิและวิปัสสนาญาณ แต่ก็ขอย้ำว่าก่อนที่จะพิจารณาและภาวนาใดๆอันดับแรกขอให้ท่านทั้งหลาย กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เพื่อเป็นการทรงสติสัมปชัญญะ ป้องกันความฟุ้งซ่านของจิตเสียก่อน และก่อนที่จะเจริญสมาธิจิตและวิปัสสนาญาณตอนนี้ก็จะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัท ในด้านของราคะจริตต่อไป สำหรับราคะจริตนี้ เป็นปัจจัยอันหนึ่งที่ทำให้เราเกิดความเดือดร้อนด้วยอำนาจของความรัก คือรักสวยรักงาม รักเสียงเพราะรักกลิ่นหอม รักรสอร่อยรักการสัมผัส ทำให้ใจหมกมุ่นอยู่ในกามารมณ์ราคะพระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นไฟ ที่ทรงตรัสว่าราคะคิไฟคือราคะเผาใจให้ร้อน นี่ถ้าจิตของเรายังตกอยู่ในอำนาจของราคะติดในความสวยสดงดงามของรูป ติดในความเพราะพริ้งของเสียง ติดความหอมหวนจากกลิ่น ติดความอร่อยจากรส ติดความชื่นบานจากการสัมผัส อารมณ์ยังหมกมุ่นอยู่ในการมณ์เพียงมากามารมณ์เพียงใดใจก็ไม่เป็นสุข อารมณ์มันเป็นทุกข์เหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระมหากรุณาธิคุณในบรรดาท่านพุทธบริษัท เห็นว่าบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกจะหมกมุ่นอยู่ในกามารมณ์มากเป็นปัจจัยของความทุกข์ พระองค์ปรารถนาให้บุคคลและสัตว์ทั้งหมดมีความสุขจึงได้ทรงเมตตาทรงสอนพระกรรมฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในราคะจริต องค์สมเด็จพระธรรมสามิตร สอนให้ใช้กายคตานุสติและสุภกรรมฐานเป็นเครื่องหักล้างตามที่กล่าวมาแล้ว นี่โทษของการติดในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัส เห็นว่าเป็นปัจจัยของความทุกข์อย่างยิ่ง เพราะว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่มีสภาพทรงตัว ถ้าเป็นคนมีความพอใจในคน เราคนเดียวพระพุทธเจ้ากล่าวว่าปาราหเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งหลายห้ามันหนัก เป็นภาระที่หนักยิ่งเพียงแค่ร่างกายของเราเท่านั้น เราก็เหน็ดเหนื่อยเกือบจะสายตัวจะขาด เพื่อเลี้ยงตัวของเราให้เป็นสุข แต่เราก็หยุดหย่อนไม่ได้เพื่อเลี้ยงเท่าไรมันก็หาจุดหยุดไม่อยู่ เพียงแค่อาหารที่บริโภคมันก็มีความต้องการไม่จำกัด เดี๋ยวก็ต้องการอย่างโน้นเดี๋ยวก็ต้องการอย่างนี้เราก็ต้องหาให้ แม้แต่เครื่องแต่งกายมันก็ต้องการไม่ทรงตัว สิ่งใดที่เราหามาแล้วว่าดีเดี๋ยวมันก็ว่าไม่ดีมันอยากได้ของใหม่ เป็นอันว่าแม้แต่การบริหารร่างกายของเราให้มีความอิ่มหนำให้มีการทรงตัวเท่านี้ก็เหน็ดเหนื่อยพอใช้ เกือบจะทนไม่ไหวยังต้องเหน็ดเหนื่อยเพื่อการตกแต่งร่างกาย แล้วก็ต้องเหน็ดเหนื่อยเพื่อการเยียวยารักษาโรคที่ปรากฏภายใน แล้วเหน็ดเหนื่อยในการบำรุงร่างกายให้ทรงสภาพ แต่ผลที่สุด ร่างกายมันก็ไม่ทรงตัว เราจะปรนเปรอประเภทไหนก็ตาม มันก็ไม่ทรงตัวมันก็ทรุดโทรมอยู่ตลอดเวลา นี่เพียงร่างกายของเราผู้เดียวเราก็ยังเหนื่อยแย่มีความทุกข์มีความหนักลำบากที่สุด ถ้าเราต้องการบุคคลที่เป็นมนุษย์เข้ามาเป็นคู่ครองมันก็เพิ่มความหนักขึ้นไปอีก ระหว่างอยู่กันสองต่อสองก็หนักถ้าเพิ่มภาระก็ไม่ค่าขัน ถ้ามีบุตรธิดาเกิดขึ้นมาอีกความหนักมันก็จะมากขึ้นไป ถ้าบุตรธิดาที่มีอยู่เป็นคนกตัญญูรู้คุณบิดามารดาก็พอเบาใจแต่ก็หนัก ถ้าบุตรธิดากลายเป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณพ่อคุณแม่ก็หนักมากยิ่งขึ้น นี่เป็นอนุว่าสิ่งหนักทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดที่เป็นปัจจัยของความทุกข์มันมาจากความรักคือราคะจริตเป็นสำคัญ เหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระทรงธรรมจึงสอนให้ตัดความรักในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัส ด้วยการพิจารณากายคตานุสติกรรมฐานพิจารณาไปอาการสามสิบสอง ควบกับอสุภกรรมฐานเห็นว่ามันไม่สวยสดงดงามตามความเป็นจริงของมัน ไม่ใช่ว่ามันสวยแล้วเราจะมาว่าไม่สวยแต่ความจริงมันไม่สวยมันไม่สะอาดมันเต็มไปด้วยความสกปรก แต่อาศัยอารมณ์กิเลสที่คือความเศร้าหมองในจิตที่เรียกว่าจิตโง่ เข้าใจในสิ่งว่าไม่สวยว่ามันสวย เข้าใจในสิ่งที่สกปรกว่าสะอาด มีบทอันตาตามที่องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงตรัสและกล่าวที่กล่าวมาแล้วในวันต้น วันนี้ก็จะนำกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทศพล โดยยกบุคคลขึ้นมาเป็นตัวอย่าง ที่เป็นผู้หนักในราคะจริต นั่นก็คือพระนางรูปนันทา เนื้อแท้จริงๆก็เป็นพระน้องนางขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองคือเป็นลูกของอา ในสมัยนั้นพระเจ้าประเสนทิโกศลบรมกษัตริย์ เมื่อเอกอัครมเหสีของพระบาทเท้าเธอที่วงคต ตายไปแล้วก็เป็นพ่อใหม่ ตอนนี้ก็ไปขอพระนางรูปนันทาที่เป็นลูกของอาของพระพุทธเจ้ามาเป็นคู่ครอง ก็มีความประสงค์เพียงว่าต้องการจะให้สนิทสนมกับพระพุทธเจ้ายิ่งขึ้น ว่าถ้าได้น้องสาวมาเป็นคู่ครองแล้วความสนิทสนมคล้ายญาติก็จะปรากฏ องค์สมเด็จพระบรมสุคตจะได้เสด็จมาบ่อยๆทั้งนี้ก็ปรารถนาจะบูชาพระพุทธเจ้าก็ประสงค์นั่นเอง แต่ว่าพระนางรูปนันทาชื่อก็บอกอยู่แล้ว ว่ามีรูปเป็นเครื่องบันเทิงหรือมีความบันเทิงในรูปเธอเป็นคนรูปสวย จัดว่าสาวสันกำนันในหรือหญิงทั้งหลายในกรุงกบิลพัสยากที่จะมีรูปสวยเหมือนเธอ จัดว่าเป็นคนสวยมากในเมื่อมาแต่งงานกับพระเจ้าประเสนทิโกศลบรมกษัตริย์เป็นพระบรมราชินีนาถ เธอก็ยังทนงตนอยู่ในความสวยสดงดงาม อันนี้พระเจ้าประเสนทิโกศลก็ไม่ว่าอะไร ก็เป็นเรื่องของผู้หญิงตามใจ แต่ต่อมาเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จ มาในสวนฝัน พระเจ้าประเสนทิโกศลบรมกษัตริย์พระบาทเท้าเธอ จึงได้แนะนำบอกกับพระนางรูปนันทา ว่าเวลานี้พระเจ้าพี่เสด็จมาแล้วประทับอยู่ในสวนขวัญ ขอให้พระน้องนางไปเฝ้าพระเจ้าพี่ เพื่อสดับพระธรรมเทศนา แต่ได้ว่าพระนางรูปนันทาเป็นคนถือว่าตัวเป็นคนสวย และก็ได้ยินข่าวอยู่เสมอว่าพระเจ้าพี่ทรงตำหนิความสวยสดงดงามของลูก เธอไม่กล้าไป แต่เนื้อแท้ของใจแล้วก็อยากจะพบอยากจะเห็นแต่ว่าเกรงว่าพระพุทธเจ้าจะเทศตำหนิความสวยสดงดงามของเธอ ตำหนิเธอว่าเป็นคนหลงในรูปเธอก็ไม่ยอมไป ต่อมาพระเจ้าประเสนทิโกศล จึงได้ทรงให้นักขับกลอนทั้งหลายแต่งกลอนพรรณนาสวนขวัญที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จประทับอยู่ ว่ามีความสวยสดงดงามเหมือนกับเทพวิมาน เหมือนกับสวนของพระอินทร์เหมือนกับนันทวัน การขับร้องประโคมแบบนี้ในตำหนักของพระนางรูปนันทามีทุกวัน จนกระทั่งพระนางรูปนันทามีความสงสัยว่าขับร้องพรรณนาความงามสวนขวัญนั้นมันที่ไหนกันแน่ พระนางจึงมีพระสวนีตรัสถาม หญิงทั้งหลายผู้ขับร้องว่าสวนที่เธอพรรณนานี่มันสวนไหนกัน บรรดาหญิงทั้งหลายเหล่านั้นก็กราบทูลว่าเป็นสวนขวัญของพระแม่เจ้าพระเจ้าค่ะ เป็นเหตุให้บรรดางรูปนันทาอยากจะทราบว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จประทับอยู่ที่นั่นพร้อมไปด้วยพระสงฆ์ห้าร้อยรูป พระเจ้าประเสนทิโกศลทรงประดับประดาสวนขวัญเหมือนกับเทพวิมาน ก็อยากจะเห็น การไปคราวนี้ไม่ต้องการจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ต้องการไปดูสวนมากกว่า เวลารุ่งเช้าจึงได้กราบทูลให้พระเจ้าประเสนทิโกศลทรงทราบ ว่าอยากจะเสด็จไปสวนฝันพระบาทเท้าเธอดีใจมาก จึงให้จัดขบวนกองเกียรติยศเป็นการใหญ่ยิ่งกว่าพระองค์ทรงเสด็จเองในยามปกติ เพื่อเป็นการเอาใจพระนางรูปนันทาและต้องการจะไปฟังเทศพระพุทธเจ้า เมื่อพระนางรูปนันทาเสด็จไปถึงเวลานั้นบรรดาประชาชนทั้งหลายกำลังห้อมล้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่พร้อมไปด้วยพระสงฆ์เป็นจำนวนมาก สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากำลังแสดงพระธรรมเทศนา สำหรับพระนางรูปนันทาเข้าไปแล้วก็ไม่กล้านั่งไกล นั่งอยู่ท้ายบริษัทคือไกลที่สุด องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้น้ำใจของน้องหญิง ว่าเกรงว่าจะติในรูปร่างความสวยงามของเธอ แต่พระองค์ก็มีความปรารถนาจะสงเคราะห์พระนางรูปนันทาซึ่งเป็นน้องหญิงของพระองค์ เพราะว่าในวันนั้นเป็นวันที่พระนางจะได้บรรลุอรหัตผล องค์สมเด็จพระทศพลจึงนิรมิตรูปหญิงคนหนึ่งเป็นสาวและสวยกว่าพระนางรูปนันทา ยืนถวายงานพัดอยู่ องค์สมเด็จพระบรมครูก็ทรงเทศน์ในกายคตานุสติกรรมฐาน ว่าสภาพของกายของคนเหล่านี้มันมีสภาพไม่เที่ยง เมื่อมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา ในตอนนี้พระนางรูปนันทาได้ทอดพระเนตรดูหญิงสาวคนนั้น ว่ามีความสวยสดงดงามยิ่งกว่าพระนางมาก แม้แต่เครื่องประดับก็สวยสดงดงามยิ่งกว่า จึงมาคิดในใจว่าที่เขาลือกันว่าพระเจ้าพี่ตำหนิความงามของสตรี ข้อนี้ไม่เป็นความจริง ในอันดับแรกพระพุทธเจ้าต้องการให้พระนางรูปนันทาพ้นจากความหนักใจ จะได้มีกำลังใจสดับพระธรรมเทศนา เมื่อทราบว่าพระนางรูปนันทาพ้นความหนักใจมีความสบายในจิตคิดว่าหญิงคนนั้นสวยยิ่งกว่าเรา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังให้ยืนใกล้ๆและถวายงานพัดเสียด้วยหรือพัดให้แก่พระพุทธเจ้า ก็เลยหมดความหนักใจว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตำหนิความสวยของคน ตอนนั้นไปองค์สมเด็จพระทศพลก็แสดงพระธรรมเทศนาว่าร่างกายมันเป็นของไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น ต่อมาจากความเป็นเด็กถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวก็มีร่างกายสมบูรณ์บริบูรณ์ อวัยวะทุกส่วนเปล่งปลั่งสวยสดงดงาม ถือว่ามีอาการเต็มทุกส่วนของอวัยวะ <coughs> ย่อมเป็นที่น่ารักน่าพึงใจ แต่เมื่อการเวลาล่วงไปล่วงไปร่างกายก็ทรุดโทรมไปทีละน้อยละน้อย พอพระพุทธเจ้าเทศอย่างนี้ร่างของหญิงที่ถวายงานพัดก็ค่อยๆเหี่ยวแห้งลงไปเศร้าหมองลงไปทีละน้อยเหมือนกัน และองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาก็ทรงตรัสว่า เมื่อร่างกายทรุดโทรมไปทีละน้อยละน้อยพอได้จังหวะเวลาประมาณวัยกลางคนผ่านไป ผมที่เคยผ่องใสมีสีดำเป็นมันก็กลับประปรายขาวมาเล็กๆน้อยๆเป็นดอกเหลา สภาพของหญิงคนนั้นก็มีสภาพเป็นอย่างนั้นพ้นจากความเป็นสาวกลายมาเป็นคนวัยกลางคน ผิวพรรณก็เริ่มเศร้าหมองความผ่องใสเริ่มหายไป ผมที่ดำกลับเป็นขาวเป็นดอกเหลาพระนางรูปนันทามองดูรูปหญิงคนนั้นด้วย ฟังพระพุทธเจ้าเทศด้วยก็แปลกใจ ว่าไอ้หญิงคนนี้ในเมื่อกี้นี่สวยกว่าเราสาวสิกว่าเรา มีเครื่องประดับประดาก็สวยกว่าโซ่สวงก็ดีกว่า เวลานี้ถวายงานพัดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำไมจึงแก่เร็ว มีความสวยมันหายเริ่มหายไปซะแล้ว ผมที่เคยดำกลับขาว ผิวพรรณที่เคยผ่องใสกลับเศร้าหมอง พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงเทศต่อไป เมื่อการผ่านวัยวัยผ่านไปแล้วตามกาลเวลาที่ล่วงไป ผมที่เป็นดอกเราก็กลายเป็นผมที่ขาวหมดทั้งที่สะ ผมหญิงคนนั้นก็ขาวตามคำของพระพุทธเจ้าเทศ ท่านก็ว่าแล้วเนื้อหนังทั้งหลาย ก็หย่อนยาน คือเนื้อหายไปหนังก็ย่นหย่อนยาน ทีนี้เนื้อหนังก็มีสภาพเป็นอย่างนั้นฟันเล็บก็หัก สภาพของหญิงคนนั้นก็ปรากฏว่าเป็นหญิงที่ฟันหัก ปากบุ๋มตาหูฝ้าตาฟางกายค่อมลง หญิงสภาพภาพของหญิงในนิมิตก็เป็นไปตามนั้น และองค์สมเด็จพระทศพลก็ทรงตรัสว่าในที่สุดของชีวิต ร่างกายก็สลายลงสิ้นชีพตักใส ภาพผู้หญิงคนนั้นก็ล้มลงไปกลายเป็นคนตาย หลังจากนั้นแล้วร่างกายก็มีสภาพขึ้นอืดมีสีเขียวน้อยๆในระยะต้น แล้วก็ขึ้นอืดมีน้ำเหลืองไหลร่างกายเหม็นคลุ้นพุ่งไปเพราะมีสภาพเป็นซากศพ สภาพของหญิงนั้นก็เป็นอย่างนั้นพระนางรูปนันทาเห็นเข้าก็แปลกใจว่าเอ๊ะนี่มันเป็นยังไง ทำไมเป็นอย่างนี้ต่อไปองค์สมเด็จพระชินสีห์ก็ทรงเทศน์ ว่ามันน้ำเหลืองเหลือไหลในที่สุดหมดไปเนื้อก็หมดไปหนังก็หมดไปเหลือแต่ร่างกระดูก หญิงคนนั้นก็เหลือแต่ร่างกระดูกติดต่อกันและองค์สมเด็จพระทรงทันก็กล่าวว่าแม้แต่ร่างกระดูกนี้ที่ติดต่อกัน ต่อไปก็พัดพลายกระจายกระจายออกเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ กระดูกของหญิงนั้นก็มีสภาพอย่างนั้นพระนางพระรูปนันทาก็พิจารณาไปด้วย ในที่สุดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าในที่สุดกระดูกที่เป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ก็กระจายกระจายละเอียดไปเป็นผุยผงจมไปในพื้นปฐพี สภาพของหญิงในมิตรนี้ก็เป็นอย่างนั้นถ้าในด้านในที่ต่อมาองค์สมเด็จพระทรงทัน ยังได้มีพระพุทธฎีกาว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย โดยมากพระพุทธเจ้าไม่ใช่ทรงตรัสกับพระสงฆ์เพราะว่าพระสงฆ์อยู่ใกล้ เป็นอันว่าคนทั้งหลายก็ฟังได้เหมือนกัน ว่าเธอทั้งหลายจงอย่าเมาในชีวิตจงอย่าคิดว่าชีวิตจะทรงตัว อย่าคิดว่าการเกิดมาแล้วเราจะไม่แก่เราจะไม่เจ็บเราจะไม่ตาย ธรรมดาของบุคคลและสัตว์ทั้งหลายคือสัตว์โลกทั้งหมดแม้แต่วัตถุ ไม่มีอะไรเป็นเครื่องจีรังยั่งยืนไม่มีสภาพทรงตัว เมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความเจริญขึ้นต่อมา เมื่อเจริญถึงที่สุดแล้วก็มีความเสื่อมแล้วก็ต้องสลายตัวไปเช่นเดียวกับสตรีผู้นี้ ถ้าหากว่าดังยังติดอยู่ในรูปโฉมนมพรรณมีความหลงไหลใฝ่ฝันว่าร่างกายของเราจะผ่องใส ภายในไม่ช้าความเศร้าสลดใจจะปรากฏขึ้น เพราะความผ่องใสของร่างกายนั้นมีไม่นาน ต่อไปไม่ช้านานเท่าใดความเศร้าหมองก็จะปรากฏ แล้วในที่สุดก็จะต้องตาย หมดชีพตัดสิ้นสิ้นชีพตักใส จะหาอะไรทรงตัวไม่ได้ถ้าเรายังเกาะความพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสและวัตถุ ว่าเป็นเราและเป็นของเราอยู่เราก็จะต้องมีทุกอย่างนี้ตลอดไป พระองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงทรงตรัสทรงตรัสว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชิราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ โสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสเป็นต้นความ เศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ ที่เป็นทุกข์อย่างนี้ก็เพราะว่าเราหลงไหลใฝ่ฝันว่าอัตภาพร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเรา สรรพวัตถุทั้งหลายเป็นเราเป็นของเราแต่เนื้อแท้จริงๆแล้วคำว่าเราในวัตถุทั้งหลายเหล่านั้นแม้แต่ร่างกายไม่มี พระองค์สมเด็จพระจินสีก็กล่าวว่าร่างกายเป็นเพียงธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟประชุมกัน มีอาการสามสิบสองเต็มด้วยความสกปรกโสโครก เห็นได้ว่าขณะที่หญิงสาวคนนั้นตายลงไป สิ่งโสโครกหลั่งไหลออกมาจากกายมันมีอะไรสวยสดงดงามบ้าง ก็มีสภาพไม่ต่างกับป่าช้าเดินได้ พระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาแสดงว่าธรรมเทศนาทำนองนี้พระนางรูปนันทา ได้พิจารณารูปสตรีคนนั้นดังนั้นก็รู้สึกว่ามีความสลดใจ ว่าเรานี่มีความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปกายเกินไปลืมคิดไปว่าคนที่เขาเกิดก่อนเราแก่ไปแล้วแล้วก็ตายไปแล้วทั้งหลายคน ก่อนจะกายตายเมื่อขณะแก่เนี่ยไอ้หนังเนื้อก็เหี่ยวย่นไม่เป็นที่น่ารักไม่เป็นที่น่าเลื่อมใส ในขณะนั้นเองพระนางรูปนันทาก็มีกำลังใจตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร เข้าถึงความเป็นพระอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลสูงสุดในพระพุทธศาสนา นี่แหละบรรดาท่านพุทธศาสบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายโดยชวนนา การทำลายราคะจริต จิตประกอบไปด้วยความรักขอบรรดาท่านพุทธบริษัท ใช้นำเอาสูตรนี้เป็นเครื่องเป็นเครื่องปลอบใจเครื่องสอนใจ ว่าการที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงนั้นเป็นความจริงหรือไม่ แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาเห็นว่าอัตภาพร่างกายของเราก็ดีของคนอื่นก็ดีไม่มีอะไรสะอาดเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก พยายามพยายามพิจารณาอยู่เนืองๆจิตก็จะมีความเบื่อหน่ายเกิดนิพพิทาญาณ ผลที่ท่านจะพึงได้ก็คืออมตะมหาปรินิพพานที่พึงได้ภายในเบื้องหน้า อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทนนาการเวลาที่จะแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทก็หมดแล้ว ต่อจากนี้ไปของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา